น้อยใจแม่ยา โดย เอาที่สบายใจ <laughs> ได้แม่ได้
นี่เป็นผลงานเพลงพิเศษ มอบพิเศษให้กับ FC เพชรลำเพลินทุกท่านเด้อ เพิ่นว่าน้อยใจแม่ยา อย่าให้น้อยใจแม่ยาพรภิรดีเด้อ
น้อยใจ แม่ยาขอหาบ่หักลูกไผ สรรหาแต่แนวเมาใส่เหลือใจก็ยังทนอยู่ ย้อนหักลูกสายพันขาดขาดกะอดสาสู่ใครแน่กะแต่พ่อปู่ใจดีและมีศีลธรรมยามยาดาว อยากหิวกระเป๋าจากไป กะย่านสามีเสียใจ อนาคตสิไปบ่งาม สบายจนจรแค่ผู้ให้อย่าบ่มักนำผิดหน่อยๆก็ปล่อยหาตำเฮ็ดหยังนำบ่เคยถือใจ กินข้าวคำใด กะเที่ยวเว้าใส่แดกดาขอบคุณค่ะ จังสีจังสันเฮ็ดแนวกินบ่ถือใจหาย ต้มไข่บ่แซ่บปนกะจางตำแจ่วเผ็ดไป คันบ่คิดเห็นหน้าโลดสาย สิง่ายพาเข้าใส่พัน น้อยใจ แม่ยาแต่ยอมก้มหน้าทนไป พยายามบ่เอาหู ใส่ อยากจำคำใด กะเสน รู้ตอนสามี สิทำดีชนะใจ เพิ่นสิอดทนจนกว่าสิเอิญลูกไผยา อีลาคำแท้ จังใดก็สิอดทนสู้เอา กินข้าวคำใด กะเที่ยวเว้าใส่แดกดา จังสีจังสันเฮ็ดแนวกินบ่ถือใจหาย ต้มไข่บ่แซ่บปนกะจังตำแจ่วเผ็ดไป คันบ่คิดเห็นหน้าลูกสาย สิง่ายพาเข้าใส่พัน น้อยใจ แม่ยาแต่ยอมก้มหน้าทนไป พยายามบ่เอาหัวใส่ อยากจงคำใด กะสา รู้ตนสามี สิทำดีชนะใจ เพิ่นสิอดทนจนกว่าสิเอิญลูกไผยาอีลาคำ แพ้ เพลงหนึ่งเด้อ
ใส่ว่าสร้างเขา
โดย
สร้างกับเขาเด้ออย่าสร้างเม
เอาจะให้ตามคำขอเด้อ ผู้ใดห้องได้ก็ห้องซอยกันได้เด้อพี่น้องเด้อ คิด เห็นใจแฟนใหม่อยู่บ่ ผู้สึกบ่มีคนน้อยใจ ใส่ว่าสั่งแต่เลิกจากเขาพัดไปเว้ากับเขา ตอนใด หูจักแบบใด ฐานะใดบอกน้องได้ บ่ ปานนั้นว่าบอกขอพบขอ พอ ปานนั้นพอบอกไปวอนวาย แล้วพัดเห็นไปแม่นหูเขา แล้วพัดแซดไปเว้ากันอยู่หลาย ว่าเว้าท้าทายคิดอยู่บ่ใจแฟนใหม่ก็ห่วงเป็น บอกคือดอกว่าบอกน้องสาวว่าเลิกว่าเศร้าก็บ่ต้องไปว่าเอา กัน แล้วคันน้องไปเฮ็ดจังสันเจ้าหับได้บ่ ฮักกันหลายผัดเลิกเฮ็ดหยัง คือบ่เว้าคือบ่คบกันต่อ คบกับน้องแล้วก็ควรพอบ่ต้องเว้านำเขา คือสิบ่มีไผ อยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่าใส่ว่าสั่งเขาพากาไปเว้ากับเขาตอนใด คันบ่ได้คิดหยังผัดคือต้องเข้าไปเว้ากันไหม คันเป็นน้องอายสิคือจังใดหรือว่าอายหับได้คันน้องเฮ็ดจังสี โดย ขอบคุณสำหรับมาได้นำใจนาเวทีเด้อ บอกคือดอกมาบอกน้องสาวว่าเลิกว่าเศร้าก็บ่ต้องไปว่าเอา กัน แล้วคันน้องไปเฮ็ดจังสันเจ้าหับได้บ่ ฮักกันหลายผัดเลิกเฮ็ดหยัง คือบ่เว้าคือบ่คบกันต่อ คบกับน้องแล้วก็ควรพอบ่ต้องเว้านำเขา มันบ่มีไผ อยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่าใส่ว่าสั่งเขาผัดกลับไปเว้ากับเขาตอนใด คันบ่ได้ผิดหยังผัดคือต้องกลับไปเว้ากันไหม คันเป็นน้องไอ้สิคือจังใดหรือว่าไอ้หับได้คันน้องเฮ็ดจังสี มันบ่มีไผ อยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่าใส่ว่าสั่งเขาผัดกลับไปเว้ากับเขาตอนใด คันบ่ได้ผิดหยังผัดคือต้องกลับไปเว้ากันไหม คันเป็นน้องไอ้สิคือจังใดหรือว่าไอ้หับได้คันน้องเฮ็ดจังสี คันเป็นน้องไอ้สิคือจังใดหรือว่าไอ้หับได้ คันน้องเฮ็ดจังสี ขอบคุณค่ะ ขอบใจหลายๆเด้อ
สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเมื่อวังต้นคลิปไปที่แล้วได้ ไม่ได้เอาเพลงอัน น้อยใจแม่ย่ากับเพลงไสว่าซังเขาขึ้นต้น คลิปเนาะพี่น้องเป็นจั่งใดพี่น้องฟังแล้วม่วนบ่กินใจบ่พี่น้องนั่นล่ะพี่น้อง น้องมีความสามารถเด้อการพัฒนาของน้องในหน้าเทิงเวทีดีขึ้นเพราะว่าน้องน่ะ ขอบคุณค่ะน้องเว้าขอบคุณค่ะเนาะเพราะว่ามี FC หลายคนว่า บ่ให้เว้าคำนี้ให้ว่าขอบใจเด้อขอบใจเด้อหรือว่าโดยอิหยังน่ะเป็นคำที่แบบ คนไทยฟังแล้วมันบ่อันนี้เนาะ แต่ว่าน้องก็ได้เปลี่ยนพัฒนาน้อง ขอบคุณค่ะ แล้วก็อิหยังก็ขอบใจเด้อตามหลังเนาะพี่น้อง น้องก็พัฒนาขึ้นหลาย คือใช้ความติชมของเอฟซีเนาะ มาปรับปรุงจั่งซี้ล่ะ เขาจั่งเอิ้นมืออาชีพพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ แล้วเห็นบ่ เวลาน้องสิไหว้ตลอด ยามน้องฝากเงินน่ะ มา เงิน อิหยังก็ มาลัยที่ว่าเอฟซีเพิ่นให้หน้าเวทีเนาะ เพิ่นเอาให้แม่ใหญ่ปวง ให้ยายดอนถือ เพิ่นก็ไหว้ตลอดเด้พี่น้อง เป็นเด็กน้อยที่มีความฮู้จักความ เป็นคนฮู้จักความ มีมารยาทเนาะพี่น้อง แล้วก็น้องก็บ่เคยมา ผู้ใดสิติสิหยังน้อง น้องก็เอามาพัฒนา มาฝึกเจ้าของ แม่นบ่ นั่นล่ะเขาจั่งเอิ้นมืออาชีพ บ่แม่นว่าผู้ใดติผู้ใดว่าบ่ได้ ข้อยถูกหมด แต่ว่าน้องนี่เป็นคนนิสัยดีผู้หนึ่งล่ะพี่น้อง น่าสนับสนุนเนาะพี่น้อง วันที่ 20 นี่ 20 กุมภาเด้อพี่น้อง รับเชิญน้องต้อมจ้ะ โดยจากพลังแรงฮักแรงใจของเอฟซี ของช่องยูทูบเบอร์ทุกช่องเนาะ ซอยกัน ซอยกันคนละเล็กคนละน้อย ผสมเงินโตนี้ เป็นเงินที่ได้ซอยค่าโตของน้องต้อม เป็นเงินค่าโตของน้องต้อมมาขึ้นเพชรลำเพลิน โดยที่บ่อยากให้เพชรลำเพลินต้องมาเสียเงินตรงนี้ เพชรลำเพลินสิได้นำเงินที่ได้จากกลุ่มปิด หรือเงินอันเนี้ยมาบริหารวง และมาจ่ายค่าตัวให้ลูกๆวงในเพชรลำเพลิน ก็เป็นความคิดที่ดี แล้วแม่ Nid ก็เป็นผู้หนึ่งอยู่ในส่วนหนึ่ง ก็ซอยกัน ซอยคือกัน อาจจะบ่ได้หลาย แต่ว่าเฮาก็ให้ด้วยใจ เฮาซอย เฮาอยากซอย อยากสนับสนุนน้อง ให้น้องได้มาขึ้นเพชรลำเพลินอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง วันที่ 20 นี่ รอเคาะเด้อว่ากลุ่มปิดสิกี่บาท จะกี่คะแนนเนาะ รอเพิ่นเคาะกลุ่มปิดก่อนวันที่ 20 น้องได้มาแท้ๆ เพราะว่าบ่าวหนองคายรวบรวมเงินได้ประมาณ 13,000 14,000 15,000 แล้ว ครั้งล่าสุด 15,000 แล้ว รวบรวมค่าตัวน้องต้อมเนาะพี่น้อง ผู้นั้นผู้นี้คนละเล็กคนละน้อย ซอยๆกัน แต่ว่ามื้ออื่นเด้อพี่น้อง มื้ออื่นวันที่ 14 กุมภา วันวาเลนไทน์ อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดเด้อพี่น้อง อยู่จังหวัดเลยพี่น้อง อยู่จังหวัดเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้พวกลุงตู่ ทีมคอนวอยน่ะ ไปเริ่มตั้งเวที เริ่มอันนี้แล้ว ถ่าอยู่พุ้นแล้ว มื้ออื่นมาจวดๆนำกันเด้อพี่น้อง มาจวดกัน จ้าพี่น้อง คลิปนี้แม่ Nid กะไปก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติ๊งๆ ให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ๋า จะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อ เบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย พบกันเด้อพี่น้อง มื้ออื่น มื้ออื่น 99 คะแนน